สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการทนายคู่ใจนะครับกับผมทนายปิยณัฐสุขอย่างนะครับผมมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นในโซเชียลนะฮะที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเช่นเคยนะครับวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับเมื่อตำรวจนะครับสน.ทองหล่อได้ผนึกกำลังกับกรมการขนส่งนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครบุกจับวินเถื่อน วินเถื่อนนะฮะไม่ใช่วินเทจนะครับผมวินเถื่อนแถวแถวคลองเตยนะฮะแถวแถวพระราม 4นะครับเห็นบอกว่าในรายงานข่าวบอกว่าจับมาได้30กว่าคันเลยนะฮะวินเถื่อนเป็นยังไงคือวินที่ซื้อเสื้อกั๊กเสื้อวินมาในราคาหลักหมื่นหรือหลักแสนแต่ตัวเองไม่ได้ไปจดทะเบียนกับขนส่งนะครับไม่ได้จดเป็นป้ายเหลืองนั่นเองนะครับเป็นวินป้ายขาว ตำรวจก็ไปรวบตัวมาได้30กว่าคัน มีประเด็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับกับในส่วนเรื่องนี้อยู่นะครับตัวหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติรถยนต์นะครับพ.ศ. 2522 นะครับในมาตรา 23/1 นะครับห้ามมิให้ผู้ใดใช้รถจักรยานยนต์นะครับเพื่อรับจ้างบรรทุกคนโดยสารเว้นแต่ได้จดทะเบียนเป็นรถสาธารณะนะครับรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถวิ่งบรรทุกรับคนไปส่งได้นะครับหากฝ่าฝืนนะฮะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับฟังดีๆนะครับมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 ใครที่วิ่งวินเถื่อนเอาจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มาวิ่งรับคนโดยนะครับไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองเป็นป้ายขาวอยู่มีโทษปรับ 2,000 บาทตามมาตรา 62/1 อันนี้นอกจากวินเถื่อนที่ไปซื้อเสื้อวินมาแล้วยังรวมถึงพวก Grab Bike นะฮะที่รับส่งคนนะฮะก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องโทษนะครับปรับไม่เกิน 2,000 บาทเหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านมานะครับตำรวจบอกว่าได้รับการรายงานเข้ามาเยอะนะฮะเกี่ยวกับการกระทำความผิดของวินมอเตอร์ไซค์จึงเกิดนโยบายจากทางภาครัฐนะครับให้เข้ามาจัดการนะครับในส่วนของจัดระเบียบในการควบคุมวินมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อประโยชน์เพื่อความปลอดภัยของทางพี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับผมแต่ ที่สังคมตั้งข้อสงสัยกันนะครับตั้งข้อสังเกตกันเอ๊ะต่อไปเนี่ยตำรวจจะจับเฉพาะวินนี้หรือเปล่าวินอื่นๆเนี่ยที่อื่นยังเห็นเป็นป้ายขาวกันเลยนะฮะทีเนี้ยก็ต้องรอดูนะครับทางภาครัฐว่าจะเข้ามาดำเนินการเรื่องนี้จริงจังมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันกระทบพี่น้องผู้ใช้นะครับรถจักรยานยนต์สาธารณะนะครับผมเอาละติดตามนะครับประเด็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับสาระความรู้นะครับผ่านทางช่อง YouTube ทนายคู่ใจนะครับและ Facebook ทนายคู่ใจนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใคร ๆ ก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ 2,999 บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
0877112224